วันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการจัดส่งสินค้านะมาดูรถมาแล้ว รถมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราให้พี่ๆเขาทำงานแล้วกันเรามาดูในระหว่างนี้ตาม ตามนี้เลยครับ เริ่มกันเลย คือของมันไม่ได้หนักพี่แต่ว่ามันใหญ่ลังของมันใหญ่ ของไม่ได้หนักแต่ของมันใหญ่หน่อยแค่นั้นเอง วันนี้ก็ประมาณ ห้า ห้าสิบสร้างห้าสิบกว่าลัง ครับประมาณห้าสิบกว่าลังวันนี้ก็เป็นวัน วันที่สิบเก้าสิงหา
เมื่อวานสิบแปดใช่ไหม
อ่าเมื่อวานสิบแปดเมื่อวานสิบแปดวันนี้สิบเก้าถูกต้อง วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้าสิงหาหกสี่นะก็เป็นสินค้าล็อตเขาเรียกว่าเป็นล็อตของวันเดือนสิงหาเป็นเรื่องล็อตกลางกลางเดือน ตาม ไม่เกินสามวันครับสามสี่วันน่าจะได้รับก็ส่งเป็นระบบ อี เอ็ม เอส นั่นแหละนะครับ ก็ยินดีสำหรับสายประกวดทุกคนด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ pre-order มานะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามแล้วก็ฝากใครที่สนับสนุนทาง FLAT Shop ยะลาก็ขอบคุณมากๆครับฝากติดตามฝากตอบนะครับทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ทาง Instagram ไอ จี ทุกช่องทางนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่แล้วกันเดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศการจัดส่งสินค้าไปให้มือเพื่อนๆบางคนก็ได้รับประมาณพรุ่งนี้ได้รับเลยนะนะครับใน เท่าที่ผมรู้มาคือบางคนเนี่ย พรุ่งนี้ได้รับเลยนะครับส่วนบางคนก็ประมาณ สามวันนะครับสามถึงห้าวันแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ในในส่วนของปริมณฑลของกรุงเทพอาจจะล่าช้านิดนึง ในส่วนของการจัดส่งเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของ การแบบ มีผู้ชุมนุมผู้อะไรอาจจะอาจจะติดขัดนิดนึงนะครับก็อดใจรอหน่อยแล้วกันน่าจะไม่เกินสามถึงห้าวันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากผมช่างแฟลตยะลานะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ